สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องแมสนะคะ แล้วก็พวกเจลล้างมือต่างๆนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันแรกนะคะที่เราไปที่ร้านขายยานะคะ แล้วก็สามารถหาซื้อแมสได้แล้วนะคะ แต่จำกัดครอบครัวละสองชิ้นค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะบอกราคาค่ะ ก็คือถ้าเป็นแมสแบบธรรมดาแบบนี้นะคะ เป็นผ้าแบบนี้ธรรมดานะคะ เขาจะขายกันสามยูโรนะคะสามยูโรนะคะ ก็คูณสามสิบกว่านะคะ เป็นเงินไทยก็อันนึงประมาณร้อยนิดๆนะคะร้อยไม่เกินร้อยสิบบาทประมาณนี้นะคะ เป็นแบบใส่หูธรรมดาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ราคาสามยูโรนะคะ ส่วนอีกแบบนึงนะคะ จะเป็นแบบที่แบบว่าเหมือนกับว่า professional ขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ เอฟ เอฟ พี สอง นะคะ ก็คือเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้แล้วก็ข้างหลังมีแบบรัดนะคะ อย่างนี้จะใช้ได้แบบหลายวันกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็การปิดจมูกนะคะ มันก็จะปิดได้ครอบคลุมมากกว่านะคะ ก็เป็นแบบที่มันมาตรฐานสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ เป็นอันนั้นมันจะเป็นแบบง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าต้องการจะป้องกันเยอะนะคะ คนก็จะซื้อแบบนี้นะคะ อันนี้ราคา หกจุดห้า ยูโรนะคะเป็นเงินไทยนะคะ ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะสองร้อยยี่สิบกว่าบาทอะไรเงี้ยแล้วแต่อัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ส่วนนะคะเอ่อเจลล้างมือนะคะ เจลล้างมือที่นี่นะคะ ก็จะขายแบบนี้ อันนี้คือหาซื้อได้จากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็จะจำกัดการซื้อเหมือนกันค่ะ คือหาได้แล้วนะคะ แต่ว่าจะจำกัดการซื้อบ้านละครอบครัวละไม่เกินสองชิ้นนะคะ เพื่อกระจายสินค้าไปนะคะ ก็จะเป็นเจลเหมือนที่บ้านเราเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นเจลล้างมือแบบเป็นแอลกอฮอล์แบบไม่ต้องล้างออกนะคะ ส่วนบางตัวนะคะที่เป็นแบบล้างออกนะคะ ก็คือเป็นสบู่ที่ล้างมือแล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ตอนนี้ก็ทยอยมาแล้วค่ะไม่ขาดเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกนะคะที่ขาดอย่างเดียวก็คือแมสนะคะ ตอนนี้แมสมาแล้วก็คือทุกอย่างคือครบหมดแล้ว เนื่องจากว่ามันก็ใช้เวลาเป็นเดือนแล้วนะคะ ในการที่มันขาดอยู่นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่ขายดีมากๆนะคะ ก็เป็นตัวนี้ค่ะ ก็คือเป็นกระดาษเปียกค่ะ เรียกว่าเป็นกระดาษเปียกนะคะ ที่แบบว่าฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะสะดวกก็เหมือนคล้ายๆเอ่อเขาเรียกว่าอะไรกระดาษเปียกเด็กอะนะคะ ก็คือ จะเป็นแบบ มีที่ปิดเปิดนะคะ เราออกมาก็เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะสะดวกเหมือนกันในการที่แบบเราจะแบบเช็ดมือหรือว่าแบบเช็ดโต๊ะเช็ดแบบที่ลูกบิด หรือว่ากดลิฟต์แล้วแบบมือเราเปื้อนเราไม่อยากล้างเราก็สามารถเช็ดได้อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วนี่ก็คือ สามสี่ อย่างนะคะ ที่มารีวิวให้ดูค่ะ แล้วนี่นะคะก็เป็นสิ่งจำเป็นในช่วงโคโรนาไวรัสในอิตาลีนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็โชคดีที่เราหาซื้อได้ครบทุกอย่างแล้วค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนนะคะ ขอให้เราผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกัน และขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ